นึกว่าจะกลับมาไม่ได้ซะแล้ว
30 บาท
โคตรเยอะ
นี่ก็เช้าวันที่2แล้วนะคะที่เรามาเที่ยว จะบอกว่าอันเนี้ยจะเป็นมื้อเช้าของที่นี่นะคะ เซตแบบว่าค่อนข้างอลังการมาก มีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแบบอาหารเช้าน้ำผลไม้แล้วก็แบบพวกขนมปังนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี่เลยของเราสำหรับที่นี่นะคะเมื่อเช้าวิวมันค่อนข้างแบบสวยมากๆวิวหลักล้านมากๆนะคะ ตื่นมาตั้งแต่ 6:30 เพื่อมาถ่ายรูปนะคะ กับหมอกด้านหลังนะคะ เมื่อเช้าเนี้ยหมอกมันลงแบบค่อนข้างเยอะกว่าตอนนี้เยอะมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้ฟ้ามันเริ่มสว่างแล้วมันก็เริ่มจางๆไปแล้ว เดี๋ยวยังไงขอตัวไปทานข้าวเช้าก่อนนะคะ แดดออกแล้วทุกคนเราจะได้เล่น surfboard กันแล้วนะ ฟ้าฝนเป็นใจให้เราแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าการเล่น surfboard ครั้งแรกของฮู้จะรอดหรือจะร่วง ไปดูกันเลย
สำหรับคนว่ายน้ำไม่แข็งแรงแบบเรานะคะ ก็ต้องใส่ชูชีพกันก่อนเลย เขาจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยดูแลความปลอดภัยให้เรา แล้วก็ให้คำแนะนำในการเล่นกับเราด้วย
ขาสั่นอะ
มันลื่นอ่ะ
ตอนเดินขึ้นบอร์ดเราก็จะกล้าๆกลัวๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันโคลงเคงมากเลย เจ้าหน้าที่เขาก็จะบอกว่าให้เราอะค่ะเอาสายอันเนี้ยรัดไว้ที่ขานะคะ เพราะว่าถ้าเราเล่นแล้วเราตกน้ำอะค่ะ เราก็จะสามารถกลับขึ้นบอร์ดได้ง่ายขึ้น พอจัดท่าได้เจ้าหน้าที่เขาก็จะเริ่มดันบอร์ดออกไปเพื่อให้เราลองยืนทรงตัวบนน้ำก่อน บอกว่าณจุดๆนี้นะคะ ขานี้เกร็งไปหมดเลยค่ะทุกคน
นึกว่าจะกลับมาไม่ได้ซะแล้ว <laughs> น่ากลัวมากเลย เดี๋ยวต้องฝึกฝีมือแล้วก็มาใหม่อีกครั้งหนึ่งคราวหน้า รับรองว่าไปได้ไกลมากกว่านี้
ตอนนี้เราก็เช็คเอาท์ออกจากที่พักที่ KG House แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะนอนในเมืองกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะไปหาข้าวกินกันก่อน เห็นพี่นัทบอกว่าที่เนี่ยมีอีกอย่างหนึ่งที่ดังก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ปะ
ใช่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
มีชื่อร้านยัง
นึกชื่อไม่ออก
โอเค
อะไรโก๊ะโป๊อะไรทุกอย่างเนี่ย
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันนะคะ ถึงแล้วนะคะ อันนี้เราก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโกศักดิ์เจ้าเก่านะคะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันว่ามันจะอร่อยสมคำล่ำลือไหม
นี่เลยเขาเอามาเสิร์ฟเราแบบร้อนๆควันยังขึ้นอยู่เลยนะคะ พวกวัตถุดิบก็แน่นจัดเต็มเลยค่ะ แนะนำว่าถ้าใครมาลองทานเนี่ยให้ชิมก่อนปรุงนะ เพราะว่าสำหรับเราอะสูตรที่เขาทำมาอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องปรุงเลยค่ะ
อันนี้เราก็แวะมาหาร้านกาแฟนั่งทานกันนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมาก เดี๋ยวไปดูในร้านนี้กันดีกว่าว่ามีมุมถ่ายรูปสวยๆให้ได้ถ่ายไหม แล้วก็มีเมนูอะไรอร่อยๆทานบ้างนะคะ
พอเข้ามาด้านในเราก็ต้องขอตรงดิ่งไปสั่งเครื่องดื่มมาดับร้อนกันก่อนเลยนะคะ ที่ร้านเขามีเมนูเบเกอรี่น่าทานเยอะมากเลยทุกคน ส่วนสไตล์การแต่งร้านก็จะเป็นสไตล์ brick กึ่งโมเดิร์นอังกฤษนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าเวลานั่งทานเนี่ยได้บรรยากาศชิลๆสบายๆมากๆเลยค่ะ พอเราพักเหนื่อยพอสมควรแล้วเราก็ได้เวลาออกไปถ่ายรูปกันใช่ไหมคะ แต่ว่าฝนฟ้าไม่เข้าข้างเราอ่ะ ใช่ค่ะทุกคน อยู่ดีๆฝนก็ตกซะงั้น นั่งรอเท่าไหร่ฝนก็ไม่หยุดสักที เราก็เลยได้แค่รูปนี้มาค่ะ สำหรับมื้อเย็นวันนี้เราก็มาเดินกันที่ตลาดโต้รุ่ง จะบอกว่าเลือกไม่ถูกเลยว่าจะกินอะไรดี ก็เลยเดินไล่ดูร้านไปเรื่อยๆจนครบหมดทั้งตลาด
ในบรรดาร้านทั้งหมดที่เดินมานะคะ ก็เลือกที่ร้านนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันน่ากินมากๆ โดนตบด้วยไข่เจียวนะคะ มาแล้ว สรุปมันคือหมูนะคะ ไม่ใช่ไข่เจียวนะ <laughs> ในรูปมันเหมือนไข่เจียวมากเลยอะ <laughs> เดี๋ยวลองไปชิมกันดีกว่า
พอเราทานเมนูอาหารคาวเสร็จเราก็ต้องมาเดินหาของหวานตบท้ายกันค่ะ เมื่อกี้เล็งไว้หลายร้านมากเลยแหละ แต่ที่จะแนะนำว่าถ้าใครผ่านมาแล้วห้ามพลาดก็คือโตเกียวเนยนมเจ้านี้เลย คนรอคิวเยอะมากๆ และความเฟี้ยวก็คือเขามีป้ายว่าห้ามเร่งด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรามาชิมเมื่อกี้ที่ซื้อมากันนะคะ ว่าจะเด็ดแค่ไหน ถือว่าเด็ดเนาะ
ใช่คือ มันหวานครับมันแต่ว่ามันไม่เลี่ยนมันไม่เลี่ยนเลยจริงๆนะมันไม่ได้หวานแบบว่าหวานปี๊ดหวานเลี่ยนหวานเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยนะมันไม่ใช่มันกำลังดีครับกำลังกลมกล่อมเลยจริง
ใช่ราคาก็ไม่แพงด้วยเนาะ
ๆถุงเนี้ย30 บาท
โคตรเยอะ
คือกินกันสองคนแค่เนี้ยเหลือๆพอเลย
กินเพลินนะ
เพลินๆใช่
อยากให้มีอย่างนี้ที่กรุงเทพบ้างเนาะ แต่ว่า ยังไม่มีใครขายนะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเจ้าแรก เดี๋ยวเราจะไปทำขาย
ไปทำขายกันไหม
เออ
ไปทำขายกันดีกว่า
<laughs> เราจะเป็นเจ้าสอง
น่าจะแบบมีคนกินเยอะ
หยอกหยอก
โอเคเดี๋ยวเรากินกันให้หมดก่อนเดี๋ยวได้มูฟต่อ
ทะแดนถึงแล้วค่ะร้านกาแฟวันนี้ของเรานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
คอนเซปต์ร้านเขาก็จะแต่งเป็นสไตล์นอร์ดิก โดยใช้โทนสีขาวกับสีเขียวมา match กัน ให้ความรู้สึกมินิมอลมากๆเลยค่ะ ส่วนด้านบนเขาทำเป็นเรือนกระจกเปิดให้แสงอาทิตย์เข้า พอเราถ่ายรูปเราก็จะได้เงาพาดแบบเก๋ๆเลยนะทุกคน มุมนี้ก็คือเจ้าหน้าต่างยอดฮิตที่เราเห็นกันในโซเชียลนั่นเอง ต่อมาเป็นโซน outdoor ของร้านนะคะ จะมีมุมเก๋ๆให้เราถ่ายรูปได้ประมาณ 4 มุม มุมแรกก็จะเป็นมานั่งริมกระจกตรงนี้เลย แสงอาทิตย์พาดลงดีสุดๆ มุมที่ 2 ขยับมาอีกหน่อยก็จะมีผนังอิฐขาวให้เราได้เก็บภาพโทนมินิมอลด้วย จะโพสท่าเผลอๆหรือมองตรงไปที่กล้องก็โอเคหมดเลยค่ะ มุมถัดมาก็จะใช้ตัวร้านที่มีความ glass เป็น background สำหรับเราคิดว่าโพสเป็นท่านั่งรูปจะออกมาสวยกว่าโพสท่ายืนนะ มุมสุดท้ายนี้อาจจะต้องรอเวลานิดนึง เพราะว่าน้องวัวไม่ได้ออกมาตลอด แต่ก็คุ้มกับการรอนะ เพราะว่ามุมนี้ได้รูปสวยมากเหมือนอยู่ในฟาร์มต่างประเทศเลยค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริป 3 วัน 2 คืนที่กาญจนบุรีของเราค่ะ เรียกว่าทั้งเหนื่อยทั้งสนุกมากๆเลยนะคะ ที่ประทับใจที่สุดในทริปนี้อะค่ะ ก็น่าจะเป็นที่พักที่ KG House นะคะ เพราะว่าวิวมันสวยมาก แล้วก็ได้ทำ activity ที่ยังไม่เคยทำนะคะ ก็คือการเล่น SUP board เนาะแบบเป็นครั้งแรกจริงๆขายังสั่นอยู่เลยเนี่ยแบบถ้ามีโอกาสมากาญจนบุรีอีกรอบนะคะ ก็คิดว่าจะไปซ้ำที่ KG House อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ลองเล่นกิจกรรมต่างๆ ที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ทั้งแบบพายเรือคายักเอยปั่นจักรยานเอยอะไรพวกนี้เราก็ยังไม่ได้ทำเนาะเนื่องจากแบบเรามีเวลาน้อยมากแล้วเราอ่ะจองที่พักมาแค่คืนเดียวนะคะ ที่พักอ่ะเขายังแบบไม่ได้มีรีวิวเยอะมาก ก็คิดว่ายังไม่ค่อยมีใครรู้จักอะไรเงี้ยตอนนี้คนก็ยังค่อนข้างน้อยนะคะแล้วก็ราคาโอเคมาก คือแบบว่าคุ้มสุดคุ้มค่ะ ราคาไม่แพงด้วย สุดท้ายนี้ค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้มูด้วยนะคะ แล้วก็มาติดตามคลิปถัดไปนะคะ ว่ามูจะพาเพื่อนๆไปทำอะไรกันอีกนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบรูปสวยๆจากคลิปนี้นะคะ ฝากอีกหนึ่งช่องทางของพี่ชายมูค่ะ ก็คือ IG ของนางนะคะ เดี๋ยวมูขึ้นให้ข้างๆนี้ แล้วก็ฝากไปกดติดตามนางด้วยอีกคนนึงนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วย <laughs> บาย